สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมา unboxing นะคะ อีกถุงหนึ่งที่ เรามีอยู่นะตามสัญญานะคะ คลิปนั้นเราแกะไปแล้วถุงหนึ่งแล้วก็เหลืออีกถุงหนึ่งนะคะ เราจะมาแกะกันเนาะช่วงนี้ก็อาจจะแบบเออยุ่งๆนิดนึงนะคะ ก็ ไหนจะตัดต่อคลิปไหนจะอะไรก็อาจจะลงช้านิดนึงนะคะ ทุกคนก็เลยแบบเออเดี๋ยวเราจะพามาแบบว่าแกะอีกถุงหนึ่งที่เราคุยกันไว้นะคะ ตามสัญญาเลยเนาะก็ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ บอกไว้ก่อนว่ามันก็คืออืม กระเป๋าสตางค์นะ ที่แบบ ที่แบบเออเดินเข้าไปไม่ใช่จะหาซื้อได้ในร้านนะคะ เพราะว่า ก็นานๆทีมาใบหนึ่งเนาะก็เลยแบบต้องรีบคว้าไว้ก่อนแบบ เออแบบ เอส เอ ส่งมาก็คือแบบตอนแรกไปดูกระเป๋าตังค์ไปดูรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้อ่ะก็เหมือนกับว่าไม่มีแล้วคือเหมือนแบบเออขายไปแล้วไม่มีไม่มีสต็อกแล้ว out of stock นะคะ ก็เลยแบบเออก็เลยแบบ เอส เอ ก็เลยเหมือนกับว่าเออขอ contact ไว้หน่อยเผื่อเออมาเธอรับไหมอะไรเงี้ย Mon Amornrat ก็เลยไม่รอช้านะคะ ก็คือส่งไปแล้วตอนนั้นก็แบบไป holiday ไปเที่ยวอะไรเงี้ย เอส เอ ก็ส่งมาว่าเฮ้ยมีกระเป๋าสตางค์มารุ่นหนึ่งนะ แล้วก็เธอจะรับไหมอะไรเงี้ย Mon Amornrat ก็ไม่ได้ก็เลยแบบว่าโอนเงินเลยนะคะ โอนเงินมัดจำแล้วเดี๋ยวฉันกลับมาซิดนีย์เดี๋ยวฉันไปรับเองนะคะ ก็เลยแบบ เออไปรับก็ไปรับกระเป๋าตังค์ใบนี้ แล้วก็ต่างหูที่ unboxing คลิปเมื่อกี้ก็คือไปสอยมาด้วยก็คือเป็นสองชิ้นใช่ป่ะ แล้วคลิปที่เราเรา unboxing ไปอีกไปแล้วคลิปหนึ่งเออชิ้นหนึ่งถุงหนึ่งเอออะไรก็แล้วแต่ก็เลยแบบเออคลิปนี้เราก็จะมาแกะอีกถุงหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแกะเลยนะ คือแบบ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ทุกคนอาจจะแบบลงคลิปช้าอะไรไม่ได้ลงคลิปคือแบบมันมีเรื่องส่วนตัวที่แบบว่าเอ้ยบางทีก็ทำตอนนี้ไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอเวลานะทุกคนก็คือแบบเออทำบางทีมันก็น่าเกลียดอะเนาะ โอเค อ่ะแล้วนางก็มาใบเสร็จเหมือนเดิม ประเด็นนะ เขาจะพับให้ นะคะใบเสร็จมาพร้อมกับ นี่เลย ซองเห็นไหมเอ่ย ไม่โฟกัสให้ฉันเลยเออนี่นะคะ อ่ะผ่านไปใบเสร็จเราไม่ต้องดูราคานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวงานเข้าอ่ะแล้วเราจะมาแกะนะทุกคน คือด้านไหนด้านบนด้านล่าง ก็เขาก็จะผูกโบมาให้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงเลย นะ อ่ะ แล้วก็ด้าน โอเค ข้างในนางก็จะมี card แบบนี้นะคะทุกคน มีแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร care book ปะ ก็จะมี ข้างในมาให้นะคะ สองฝั่ง นะ โอเค แล้วซองใส่นางก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะจ๊ะ สีดำแบบนี้เลย นะ กิ๊บเก๋ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ยเดี๋ยวเช็ดมือก่อน <laughs> โอเค เปิดเลยนะ นี่นางเป็นรุ่นนี้นะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะ หนัง คราฟปะ นี่เลย ข้างในนางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดิน นะ นี่ ข้างหลังนางก็จะเป็นแบบ ไว้ใส่นั่นใส่นี่ได้นะ ทุกคน เดี๋ยวรูดซิป นี่ นะคะ เอาไว้ใส่ตัง คือแบบ ตรงนี้ก็จะเป็น Gold Hardware นะคะ ตรง ตรงโลโก้นี่เนาะ คือนางถามว่าอยากได้เป็นสีทองหรือสีเงิน เอามาแล้วก็เลยบอกว่าสีอะไรก็ได้ฉันได้หมดนะคะ ก็คือมันต้องเมของมันต้องมีอีกแล้ว เออ หมดไปเท่าไหร่กับคำว่าของไปต้องมีนะคะ ก็เลยได้มาเอาไว้ คือ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าใช้ออกงานนะคะ เดี๋ยวมันเก่า <laughs> ก็เลยแบบเออเอาไว้ เอามาไว้แบบว่าเออไว้เก็บตังอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะบางทีแบบเราไปกดเงินสดมาอะไรเงี้ย เราก็แบบเออเอามาใส่ไว้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถือออกงานเนาะ ก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีบ้างที่แบบว่าใช้บ้างถ่ายรงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างในนางเป็นสีแบบ ผู้ดีมากเลยทุกคน นะ อ่ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆ คือเป็นอันแบบปลื้มปริ่มกุ้มกลิ่มนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะสำหรับคลิป unboxing ของเราวันนี้นะคะ ก็ รอบหน้าเราจะมาแกะอะไรดี หรือว่าจะมาทำอะไรนะคะ แต่คลิปคลิปรีวิวกระเป๋าก็ยังอยู่นะทุกคนก็คือฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ใน YouTube นะ YouTube ก็ช่อง Mon Amornrat เหมือนกันนะคะ Facebook ก็ Mon Amornrat ภาษาไทยและก็ขีดภาษาอังกฤษนะคะสำหรับใครที่แบบ เอออยากกดติดตามหรือว่าแบบเฮ้ยไม่เห็นไม่ค่อยเห็นมอนลงเลยก็คือมอนลงในช่องทางนี้นะคะ ส่วน ไอ จี มันก็แบบ ก็ลงนานๆทีอาจจะเป็นลงแค่รูปนะคะ ส่วนคลิปมันก็จะลงส่วนมากก็จะลง Facebook กับ YouTube นะคะ ก็ส่วนรูปทั่วไปก็ลง Facebook บ้างแล้วก็ ไอ จี บ้างนะคะ ตามตามกันได้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นปลื้มนะคะ เอาไว้เก็บตังค์คือเนื่องจากว่านางหายากนิดนึงนานๆทีเข้ามานะคะ ก็คือแบบเดินเข้าร้านไม่ใช่จะมีนะคะ ก็คือแบบก็ต้องแบบเออรอของมาอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นปลื้มปริ่มนะคะ ตอนนี้มีกระเป๋าตังค์แล้วเดี๋ยวสักพักก็คงจะสอยกระเป๋าสะพายนะคะ แบบว่าอยากได้แมทชิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออว่าไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย